คาถาพระฉิมพลี คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม เรียกโชคลาภ ประจำวันอาทิตย์ สวด หก จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม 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 นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มหาเถโร สุวรรณะมามา โภชนะมามา วัตถุวัตถามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะ มหาเถโร สุวรรณะมามา โภชนะมามา วัตถุวัตถามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม ขออำนาจของพระรัตนตรัยจงเป็นที่พึ่ง ขออัญเชิญบารมีอันสูงยิ่งของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม จงสถิตสถาพรอยู่กับท่านทั้งหลาย แม้ประสงค์สิ่งใด จงสมประสงค์ทุกประการ และถึงพร้อมด้วยธรรมสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกท่านเทอญ หนึ่งในพระคาถาโชคลาภที่ร่ำลือกันว่าเห็นผลชัด นั่นก็คือ พระคาถาพระฉิมพลี คาถาพระสีวลี ของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม หนึ่งในอริยบุคคลที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าธรรมะนั้นไม่จำกัดเพศ เพราะเชื่อกันว่าท่านคือฆราวาสผู้หมดแล้วซึ่งกิเลส อีกทั้งยังมีอภิญญาอีกด้วย ในสมัยที่คุณแม่บุญเรือนยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านเป็นที่เคารพนับถือในหลายด้าน ทั้งในเรื่องของโชคลาภ ค้าขาย การรักษาโรค รวมไปถึงการพลิกฟื้นชะตาชีวิตที่ตกต่ำให้กลับมาดีกว่าเก่า ตลอดจนในด้านการสั่งสอนธรรมะเพื่อการหลุดพ้น ใครที่บูชาท่านจึงได้พบกับความอัศจรรย์อย่างยิ่ง และมีความเจริญก้าวหน้า สมกับคำที่คุณแม่บุญเรือนเคยกล่าวไว้ว่า ใครเจอเราคนนั้นโชคดี คาถาพระฉิมพลี หรือคาถาพระศิวลี นี้ คุณแม่บุญเรือน ได้จากสมาธิจิต เมื่อวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย จากตำราที่บันทึกไว้ได้ระบุว่า เป็นคาถาที่ท้าวสักกเทวราช หรือพระอินทร์นำมาถวายแด่คุณแม่บุญเรือน โดยเนื้อหาบทสวดได้กล่าวสรรเสริญพระฉิมพลี ซึ่งเป็นอีกพระนามของพระศิวลี ผู้เป็นเลิศด้านโชคลาภ ใครที่ได้สวดเป็นประจำ จะมีผลช่วยเสริมดวง โชคลาภ เรียกทรัพย์ ส่งผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ไม่อับจน มีโอกาสพลิกชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ การสวด ท่านให้สวดตามกำลังวัน ดังนี้ วันอาทิตย์ หก จบ วันจันทร์ สิบห้า จบ วันอังคาร แปด จบ วันพุธ สิบเจ็ด จบ วันพฤหัสบดี สิบเก้า จบ วันศุกร์ ยี่สิบเอ็ด จบ และวันเสาร์ สิบ จบ